ฉันรักเมืองไทย
กิฟฟารีน อะบาโลน คอลลาเจน
แอนดี้
ครับ
ถึงบ้านแล้ว บ้านมะขาม
ที่นี่ฮะ
ใช่
นี่คุณนอนถนนเหรอฮะ
นี่ครับ ไม่ใช่ที่นอนที่นี่ <laughs> แถวนี้
อ๋อบ้านคุณอยู่แถวนี้
ใช่
ที่นี่คือ
นี่เรียกว่าสี่แยกห้วยขวางรัชดา
ถนนรัชดาสี่แยกห้วยขวางครับ
ถนนเนี้ยไม่เคยหลับเหมือนกรุงเทพมหานคร เหมือนกันเลย
ยังไงฮะ
ดูดิเป็นยังไงแอนดี้ก็ดู ก็จะบอกว่าเนี่ยทีเนี้ย24 ชั่วโมงอ่ะ มีรถวิ่งคนเดิน ซื้อของ
อืม
มีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ
รถไฟก็เขาไม่ได้ปิดแต่ตลอดเลย
ก็เป็นดูแล้วมันไม่เหงาไง
ใช่แล้วก็ผมต้องการอย่างนั้นเพราะว่าที่ผมสวีเดนนะฮะ
ใช่ไหม
เหงามากอ่ะเหงาเหงาก็คือแบบคนน้อย
อืม
2 ทุ่มก็ปิดทุกอย่างก็ปิดหมดละ มืด
อ๋อครับผม
เงียบ ตอนเนี้ยได้โอกาสมาอยู่ตรงเนี้ย ผมชอบ
ก็แปลว่าคุณเป็นคนชอบเมืองกรุง
ใช่ก็
ชอบคนเยอะๆมีแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
เยอะๆกับ ใช่ใช่ ถ้าเงียบๆผมนอนไม่หลับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ถ้ายังมีหมาเห่าว่าก็ยังดี มีเสียงตุ๊กๆอะไรก็ชอบ
ชอบเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อแปลว่าคุณเดินแถวนี้บ่อย
จริงๆบ่อยบ่อยมากนะครับเพราะว่าบ้านอยู่แค่ตรงนี้เอง
อ๋อ
แอนเดอร์
ครับ
ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาไหนฮะ
มะขามจะพา ไปที่หนึ่ง ที่น่าจะเหมาะกับแอนดี้มาก
เฮ้ยมะขามครับคุณมาซีเรียสกับผมแบบนี้
ไม่ใช่
คนดูทางบ้านเขาคิดนะครับ
อะ
ถนนรัชดาสี่แยกห้วยขวาง
ไม่ ได้คิดอย่างนั้น
ไม่ได้นะครับ
เนี่ย ห้ามคิดอย่างนั้น
ทำไมครับ
ที่ผ่านไปเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ อย่าพูดเล่น
โทษครับ
ครับ ไปครับมาเลย ถึงแล้ว
มะขามพาผมมาไหว้พระครับ
ใช่ ที่นี่ไม่ใช่ธรรมดา ผมมีเพื่อนหลายคนครับศิลปินนะครับที่ชอบมาไหว้ที่นี่
อืม
ไหว้พระพิฆเนศ
อืม
ที่เหมาะกับแอนดี้เพราะว่าพระพิฆเนศเรียกว่า ทุกอย่างเกี่ยวกับศิลปะ
อืม
ทุกเรื่องทั้งหมดเลย
คุณนี่คุณรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่เด็กๆก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับเนี้ย
เกี่ยวกับท่านด้วยเหมือนกัน
ทีนี้เรียกว่าคาเนช
แคนิชนะ
ใช่ไหม แต่ภาษาไทยเรียกว่าพระพิฆเนศใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่บางคนก็ท่านคาเนช
อ่า
ใช่ไหมฮะ มาจากฮินดู
ถูกต้องเลย
เป็นฮินดูครับผมตอนนี้ช่วงปีใหม่ด้วยนะครับ
ครับ
ทำบุญกันดีกว่าไหม
ดีครับผม
ไป
ไปไหว้กันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาชุดใหญ่เนาะสองชุดสองชุดนะ
ได้ ได้ครับผม
สองชุดดีกว่า ครับผม
ได้ครับ
ขอเดี๋ยวขอบคุณมากครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับโอ้โห
นี่คือผลไม้9อย่าง
นี่
นะครับอันนี้จริงๆนะผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามีชุดเล็กชุดใหญ่
ครับ
อันนี้มีอะไรบ้างฮะ
มีอ้อยมีชมพู่มีมะม่วงแอปเปิ้ลมะพร้าวมีสับปะรด
โอ้
ส้มโอมีกล้วยมีฝรั่ง
โอ้
ฝรั่งอยู่เนี้ย
เก่งมาก
นะ
ไปกันเลยครับผม
แม่คุณผู้ชมครับ ช่วงต้นปีใหม่แบบนี้ได้มาไหว้และขอพรจากพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปะและความสำเร็จ ทำให้ผมรู้สึกอิ่มบุญและอิ่มใจจริงๆเลยนะครับ แม่คนที่พามานี่ยังรอรู้เสียด้วยขอบคุณคุณมะขามมากๆเลยนะครับโชคดีรับปีใหม่จริงๆเลย
อ่ะ ที่นี่ อันนี้จุดแรกที่เรามาไหว้วันนี้
ครับผม
ข้างในมีหลายจุด
ดีครับ
ไปดูไหม
ไปเลยครับเชิญเลยครับ
ไปครับครับผม สังเกตอะไรไหมครับวันนี้
อะไรครับ
ที่เรามาไหว้วันนี้ พระพิฆเนศมีหลายปราง ยังองค์นี้ครับ คนจะมาไหว้ ขอพรเกี่ยวกับครอบครัว ก็ ให้มีลูกเยอะๆองค์นี้
ช่วงดูแลคนที่ดูแลคุณ นักแสดงชายคนนี้มีผลงานให้เราได้ติดตามมาโดยตลอดนะครับ นอกจากงานละครแล้วยังมีแง่มุมที่คุณแมนการิน ไม่ค่อยจะได้เปิดเผย มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องราวของเขากันครับ
สวัสดีครับ ผมแมนการินครับ ผมเป็นนักแสดงคนหนึ่งนะครับที่มีหลายบทบาท และก็มีบางบทบาทครับที่ต้องไปต่างประเทศด้วย และมีครั้งหนึ่งครับผมต้องไปประเทศออสเตรเลีย ผมมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยกังวลใจและเป็นห่วงคุณพ่อผมมากๆ ผมก็มีเวลาดูแลท่านไม่ได้มากเท่าไหร่ และยิ่งไปเมืองนอกเนี่ย เวลาดูแลท่านก็คงจะน้อยลงไปอีก ผมเลยกลัวว่า จะไม่มีใครดูแลท่านได้ดีเหมือนตอนที่ผมอยู่นะครับ คุณพ่อนะครับคอยดูแลผมตั้งแต่เล็กจนโตเลย และท่านเนี่ยอยากให้กำลังใจผมสร้างแรงบันดาลใจให้กับผมในทุกก้าวของชีวิต ผมอยากจะตอบแทนพระคุณท่านนะครับ โดยการมอบหลักประกันที่ออมเงินนะครับ และซื้อความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลให้กับท่าน เพียงเท่านี้ครับผมก็รู้สึกอุ่นใจและภูมิใจนะครับ ที่ได้มอบหลักประกันที่มั่นคงให้กับคนที่ผมรักครับ
ไทยประกันชีวิต
ป้า ขอซื้อปลาอินทรีหน่อย3 ชิ้นนะฮะอันนี้ดีกว่า
เลือกเป็นด้วยเหรอ
ที่มันใหญ่นิดหนึ่งใช่ไหม
เอาใหญ่ๆนิดหนึ่ง
น่า
ไทยประกันชีวิต เช้าวันนี้อากาศสดใสมากเลยคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีนัดกับคุณมะขามที่ตลาดเทเวศครับแต่ ว่าแต่ว่าทำไมเนาะถึงได้นัดผมมาเดินตลาดเช้าตรู่ขนาดนี้
อ่ะแอนดี้
ครับผม
มาเลยวันนี้โชคดีมากนะครับ
ทำไมครับ
วันนี้นะมะขามจะทำอาหารไทยให้กิน
โอ้มีหน้าล่ะถึงมาตลาดสดนี่
ใช่
อาหารไทยใช่ไหม
ครับ
อ๋ออย่างนี้ผมขอพูดคำว่าอร่อยก่อนเลยแล้วกัน
อร่อยมาก ไม่ใช่อร่อยไม่พอต้องมากกว่านั้น
คุณผู้ชมครับนี่เขาพูดเหมือนกับว่าเคยทำให้คนอื่นกินหรือยังเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า
เคยเรื่องของมะขามเนี่ย ติดใจมากเขาจะมาหามะขามทุกอาทิตย์เลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
วันเสาร์ก็ต้องมา
อะไรเมนูอะไร
กันเต็มเลยอ่ะ
เมนูอะไร
เป็นคิวยาวเลยครับ ไม่ได้บอกไม่สนุก เดี๋ยวก็ดู
เอาได้
อ่ะ มาจ่ายตลาดดีกว่า
โอเค
คุณผู้ชมครับตลาดเทเวศแห่งนี้เนี่ยมีของสดและของแห้งมากมายเลยทีเดียวนะครับ และคุณมะขามก็เดินเลือกซื้อคล่องแคล่วเลยทีเดียวเก่งครบเครื่องจริงเลยพ่อฝรั่งคนนี้เนี่ย
นี่อันนี้ก็ขาดอันนี้ขาดไม่ได้
ถุงละ10 บาทครับ
เสีย10 บาทครับ
ครับผม
หอมแดงเดี๋ยว
ก็มีมะขาม
มะขามเปียก
ขามเปียกครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
30ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้จะเซนิดหน่อยครับของเนี้ย
เอาแล้วครับ
พริกแดง
มีพริกแล้วครับ
ครับของนี้นะฮะ พริกแล้วก็ขอเส้น แตงกวาอันนี้ดีกว่า
เลือกเป็นด้วยเหรอ
ที่มันใหญ่นิดหนึ่งใช่ไหม
เอาใหญ่ๆนิดหนึ่ง
น่า มะเขือก็เดี๋ยวนะ เนี่ยผมชอบที่มันอ่อนๆนิดหนึ่ง นี่ก็ได้ นี่ก็ได้เนาะแล้วก็ ขมิ้นขาวครับ
ขาดไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันคุ้นมากเลย
ไม่ขาดไม่ได้จริงๆ เอาอย่างนี้เลย นี่แหละ
ครับ
อันนี้พระเอกของผม
ไหนครับ
นี่
ปลาอินทรีเหรอครับ
ครับถูกต้อง ป้า ขอซื้อปลาอินทรีหน่อย3 ชิ้นนะฮะ
เลือกซื้อของกันจนเสร็จแล้วพ่อมะขามก็ยังไม่บอกผมนะครับว่าเมนูที่เขาจะทำเนี่ยเป็นเมนูอะไรแหมอะไรจะเป็นความลับขนาดนะครับคุณมะขาม
แอนดี้
ครับผม
รู้ว่าแถวนี้ น้ำท่วมทุกวันเป็นเดือน
อือฮึ
ก็น้ำก็ถึงขนาดเนี่ยต้นไม้มันตายไปแล้ว
อ่าฮะ
ตอนนี้คิดว่าเราก็ทำอาหารกัน
อืม
ไม่ต้องใช้ถ่านครับแค่ก็ใช้นี้ก็ได้
อืม ก็คือใช้ต้นไม้ที่ตายไปแล้ว
ใช่
เอาเป็นฟืน
ใช่
อ่ะมาลองดู
ลองดูนะ ที่จะทำวันนี้ ปลาเค็มหลนเคยกินไหม
ปลาเค็มหลน
ครับ
ไม่ครับผมกินแต่ปูหลน
อันเนี้ยสุดยอดเลย
แต่นี่แปลกสำหรับผมนะครับไม่รู้ว่าแปลกสำหรับคุณผู้ชมหรือเปล่า นะใช่ไหมคุณผู้ชมปกติกินปูหลน ใช่ไหม
แล้วก็เวลาย่างเนี้ย
อืม
เวลาย่างก็ต้องแบบพอดีพอดีก็คือห้ามสุกมากก็คือ
อ๋อ
พอมีกลิ่นแล้วก็แบบสีชมพูนิดๆน่าจะเสร็จแล้วครับลองดูแอนดี้ดูก่อน
อ๋อ ไหนอันนี้พอได้ไหม อ๋อนี่โออันนี้ก็ทานได้แล้ว
นี่ อันนี้ได้แล้ว
เออ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เริ่ม ขั้นแรกที่จะทำเมนูของมะขามวันนี้
อือฮึ
ต้องเริ่มจากนี้
อะไรครับ
อันนี้คืออะไร
มะขามครับ อันนี้ตกลงนี่ ชื่อมะขามคุณนี่คือมาจากนี้เหรอ
ใช่
คุณชอบมะขามเหรอฮะ
ชอบมะขามแต่กินไม่ได้ท้องเสีย
เอ้าแล้วมาตั้งชื่อตัวเองอย่างนั้นน่ะ
<laughs> จริงๆแล้วเริ่มจากนั่งกับเพื่อนๆผมชื่อจริงชื่อแพร
อ่าฮะ แพร
ภาษาสวีเดน PER แพรรอเรือ
โอ้
พูดได้ไหม
แพร
ไม่ใช่แพร
แพร
ครับถูกต้อง
แพรโอ้โหพูดยากเลย
แล้วก็ยากไหม
ยากยาก
โอเคสรุปแล้วนั่งกับเพื่อนๆเขาจำชื่อไม่ได้สักทีแล้วก็พูดแพร
เออ เออ
อะไรก็ไม่รู้
เออ
เขาบอกว่าชื่อมะขามดีกว่า
ฮะ
เพราะว่า พอดีเขากินมะขามอยู่
กำลังกินมะขามอยู่
ครับแล้วก็บอกให้ฝรั่งคนนี้ ตอนช่วงแรกๆผมมาอยู่พูดไทยไม่ได้เลย
อ่าฮะ
แล้วเขาบอกว่า ต้องชื่อมีชื่อไทยดีกว่า
คุณผู้ชมครับ ผมอยากให้ทีวีเนี่ยรับกลิ่นได้จริงๆเลยนะครับว่า แค่กลิ่นนี่ยังหอมน่าทานมากๆเลย ผมไม่ไหวละอยากทานแล้วอะ
ถึงเวลาแล้วครับจะได้ทานกันแล้วกับเมนูที่มีชื่อว่า
ปลาเค็มหล่นครับ
ปลาเค็มหลนผมก็ไม่เคยทานมาก่อนนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันแต่เมื่อกี้เราลองชิมดูแล้วอร่อยมาก
ที่สุด
ที่สุดเลย
ครับลองดูครับลองดูนิดนึง
เริ่มเลยนะครับ
เริ่มได้ครับ
โอเค นะข้าวสวยนี่ขาดไม่ได้นะคนไทยนะ
ครับเม็ดขาดไม่ได้ครับต้องตรงนี้
อร่อยมาก
โอ้โหแบบนี้ด้วย
ข้าวสวย
ไม่ใช่
นี่
ยอดเลย แอนดี้ก็ค่อยๆไม่ต้องกินแบบ
เดี๋ยวหมด
ถ้าไม่กินอะผมกินเอง
อร่อยมาก
แอนดี้
ครับ
วันนี้ มะขามจะพาแอนดี้ไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง
ที่ไหนครับ
ยังไม่บอกแต่ว่า มีนิดหน่อยก็คือว่ามีเสียงโอ้เฮ้โอ้เฮ้ตลอด
ผมรู้ละ
คืออะไร
คือพอเราเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บ คนโฮไง ออกไป ออกไป ใช่ป่ะ
ไม่
ไม่ใช่
แขกรับเชิญของผมคนนี้มีความลับเยอะจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ผมก็คิดว่าที่มะขามเขาจะพาผมไปเนี่ยคงจะมีอะไรที่น่าสนใจแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่ามะขามฝักนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ
อันนี้โต๊ะที่ เขาก็จะนอนอย่างเงี้ยแล้วก็นวดก่อน
อ๋ออันนี้เป็นที่นอนนวด
ใช่ มันจะเนี่ยนอนอย่างเงี้ยแล้วก็จะนวดกล้ามทุกอย่างก่อน
อ๋อนี่ไงน้ำมันยังอยู่เลย
ใช่ใช่มันหมดเลย
ฉันรักเมืองไทย